ยกไปเก็บมือเด้อไปยกของพ่อใหญ่หญิง
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับลุงโบเก่านั่นแหละครับ มื้อนี้เฮามาบ้านบุงบกครับ ตำบลโคกม่วง อำเภอ โนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้องเอ้า เบิ่งยายแต๋วครับ
อายกด้วยยาย
ยก
โซ่ด้วย
สะดุ้ง
เขาไว้โซ่คนเขาไว้โซ่ปลาซิว
ปลาซิวแก้วครับผมอ้าว เนี่ยยายแต๋วพี่น้อง นี่แหละครับ เอา <laughs> เอาเบิ่งพี่น้องได้บ่ว่าซั่นว่า เอาได้บ่
ปลาแฝดบ่
เอา เอาพันได้ครับ
ขามันอ่อนถึงห้องกันเขาตัดขามันออกอีกมันสิมีบ่วะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาซิวแก้วครับปลาซิวแก้วครับ
มันหนักน้ำผดา
มาแล้วครับโดนๆครับโดนๆครับ โดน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 จอบบอนครับ
เบิ่งเด้อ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 เนี่ย
ครับ โดนโดนจอบบอน
เอ๊ะจัง
<laughs> ของยายแต๋ว
น้ำมันแห้งเย่ คือบ่ถือคือเพิ่น จอบแล้วแม่
โดนโดนจอบบอนพี่น้องโดนโดนจอบบอนครับ
ยาย
มือแดงว่าใส่ถุงมือก็แล้วแต่แล้ว
ได้บ่ ได้เย่
อันไปโรงเรียนน้ำบาด แล้วการ ว่าไปเอาไปเรียนมาเก็บมากแล้วไปเรียนแต่ผู้มองอยู่ ไป
เอาพี่น้องมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ครับมาอีกแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อปลาซิวแก้ว
ปลาซิวแก้วครับปลาซิวแก้วครับเอา
เบิ่งอยู่ใกล้ๆกัน
จังหวะนี้ก็ได้หนึ่งยุบครับโอ้ยคักเลยครับเอาสุดยอด
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ยายเราบ่ไปนำ ผู้ใดยายใด
ระวังเด้อสะดุ้งทำแทงตาเด้อ
เอาพี่น้องมาอีกแล้วครับผมเยี่ยมยำเยี่ยมยำอีกแล้วพี่น้องเอา ของยายแต๋วเฮา
ปลาซิวแก้วยาย
ปลาซิวแก้วครับปลาซิวแก้วเว้ยละครับโอ้ยจังหวะนี้เอา ตักเอาตักเอาครับมา หนึ่งตักบ่แล้วครับต้องสองตักสามตักสี่ตัก
อยากตักเขากล้องซื่อๆนี่
<laughs> เบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้องยกปลาซิวแก้วครับ ปลาซอยเขาก็เบิ่งมาแล้ว ปลาซอยปลาคุยล่าม
ยายยายยาย
ปลาคาบโลกปลาคาบของ วันนี้มาเบิ่งปลาซิวแก้วพี่น้องบัดเนี่ยนี่แหละครับ พิกัดอยู่ลำพะเนียงพี่น้องบ้านบุงบก ตำบลโคกม่วง อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้องเอา เนี่ยแหละครับตอนนี้ปลาโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา ไม่ยังล่ะผู้ยกปลาขึ้นมาขายเอาพี่น้อง โอ้ยคักเลยครับเอาเท่ เอาเท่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 หาพี่น้อง เอาหนึ่งคู่ใหญ่ๆเลยหนึ่งคู่ถังใหญ่ๆเลยพี่น้องเอา อันนี้2 เส้นหาพี่น้องสะดุ้ง2 เส้นหาครับ โลละ20 บาทนะพี่น้องเด้อเอา เบิ้งปลาคิ้วต่อแก้วต่อครับ ตอนนี้เสี้ยนสะดุ้งเขาก็กำลังมาแล้วพี่น้องเอา
ด่างขึ้นลากมานั่นทาง
ตอนนี้กำลังมาแล้วครับ เอา หมดแล้วครับเสี้ยนสะดุ้งเขาแบกสะดุ้งมาแล้วพี่น้องเอา เห็นได้ป่ามาบ่ป่า สวดสวด เฮ้มาแล้วพี่น้อง <laughs> มาให้ยายแต๋วเลยครับ <laughs> หนึ่งยุบใหญ่ๆพี่น้องเอา หนึ่งตักก็สั่นว่าขันเราบ่แบ่งเป็นสองตักก็สองตัก โอ้ยสองตักพี่น้องเอ้ยเอา สุดยอดครับโดนๆมีเฮ่แค่นึงพี่น้อง ปลาซิวแก้วครับผม เอาเบิ่งกันเรื่อยๆครับ โอ้มาสุดใหญ่ๆเลยบางหนึ่งเนาะสุดใหญ่ไฟกระพริบมาสั่นพี่น้องเอา
กูน่ะไปทางเข้าเจ้านั่นก็ได้ ไปถือดี อันบ่ไปยกมา
บางอันติดดีๆด้วยครับปลา ติดดีครับ เนี่ยจังซี่ล่ะเนี่ยมองจังซี่ล่ะนี่ มองจังซี่ล่ะปลาติดดี
เอายายแก้ว
มองแอบแอบสะพานจังซี่ล่ะ แมนแมนครับ ซ้ำซาปลาติด ปลามันก็มาซอยจังซี่ล่ะเนี่ยข้างๆตีนสะพานจังซี่ล่ะครับ
มาจะได้40 บาทแล้วพ่อแย่
<laughs> สิได้ฮอด10 บาทบ่นี่ <laughs> รุ่นไหนได้ฮอดจัก10 บาทอะได้จักบาทละ4 บาทแล้วอ่ะ
แก้วอ่ะ ลองเบิ่งแหละ
เออ
บังคับใส่ถุงอีกต่างหาก
<laughs> เออ เราก็เตรียมไว้เนาะไว้ตะขายเนาะ อันนี้บ่ได้สั่งกันบ่ได้กามือกันมาแม่ เออกาใส่มือกามือเลยครับเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น ซาวหนึ่งได้หนึ่งหมกไว้ได้หลายตัวล่ะ โอ้หนึ่งซาวว่าสั่นพี่น้องเอา โอ้ยสวรรค์ครับ
ปาดมาหลายแต่เศร้านึง
พวกเจ้ามักกินปลาซิวแก้วหมกปลาซิวแก้วพี่น้อง
กินหน่อยมึงอิ่ม
แมนอันนี้จังได้หลายเลยครับนี่
กินหน่อยมึงอิ่มบ่
เอา
กินหลายๆตัวจะอิ่ม
มามึงจะว่านี่ต่อสวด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 เฮ้มาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> <laughs> มาอีกแล้วครับหนึ่งตัก หนึ่งตักแล้วพี่น้อง
ซิวแก้ว
หนึ่งตักไม่พอสองตัก อ้าวสองตักพี่น้อง โอ้ยโดนๆมาพอปลาซิวแก้วเท่านึงพี่น้องได้เฮ่แล้วครับ
ก็หันเห็นปลา
คือไปนั่งอยู่มอแท้
ขาวซอย ฮะว่าเสียว่าหันได้เห็นแต่
คือไปนั่งอยู่มอแท้
ไปน้ำน้ำแล้ว
เบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งกันเรื่อยๆครับ เบิ่งอีกจักระยะสักก่อนครับพ่อก็ย้ายไปหาถ่ายถ้ำของอื่นพี่น้อง
ว่าหยังดอกเสียดาย
บางทีเขาก็ถ่ายถ้ำแล้ว เดี๋ยวก็จะหาว่าของเก่าว่าซั่น บ่มันของเก่าดอกพี่น้อง คลิปแรกๆก็คือ ถ่ายถ้ำยายแต๋วกับแฟนเล่ายกปลาซิวแก้วพี่น้อง บัดที่ไอ้ปลาข้าวซอย บัดที่นี่เรามายกปลาซิวแก้วพี่น้อง แต่อีกคลิปนึงครับปลาซิวแก้วเนี่ย เอาเบิ่งอีกจักหน่อยกันครับ ตอนนี้เรากำลังแบ่งเป็นถุงๆอยู่ครับเอาไว้ขายครับพี่น้องเอา ก็ละครับได้แล้วว่าสันว่าเอา เบิ่งกันเรื่อยๆครับผม สุดยอดครับสุดยอด
เงียบค่ะพี่ไอ้
หันมีปลาแล้วมันมีความเว้าหรอพี่น้อง <laughs> หันว่ามีปลาแล้วเงียบเงียบ
จนเมีย
<laughs> คนยกกันเงียบครับ <laughs> เอา เบิ่งใหญ่แต๋วต่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ เรายกปลาซิวแก้วครับผม มา ยายเสียหน้าเสียหนวดแม่เอา เอาพี่น้องอันนี้ก็พ่อได้เยอะครับพ่อได้เยอะ ยายเสียหน้าเสียหนวดแม่ว่าซั่น <laughs> เอา หนึ่งตักเล็กๆพี่น้องอ่ะเบิ่งกันสักก่อนครับ เบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้อง แฟนเล่ากับพี่อะไรครับตักเอาสองตัวสามตัวอยู่พี่น้องอยู่ข้างหลังนี่แหละ อันนี้เป็นปลาข้าวซอยครับเฮาถ่ายถ้ำไปแล้วพี่น้อง ปัจจุบันนี้เฮามาถ่ายถ้ำปลาซิวแก้วครับผม พวกละครับเสี้ยนสะดุ้งเฮาฟังทั้งบุญกา กำลังหาหม่องอยู่พี่น้องหาทำเลอยู่ครับผมกับแฟนเล่า เขาก็ออกมาจากบ้านพี่น้องเขากินเขาง่ายแล้วว่าสั่นว่าพวกละครับไปแล้วครับ หาหม่องแล้วพี่น้อง เอา
ว้าย
ถุงละ20 บาทพี่น้อง
พอแล้ว
เอา
บ่เกี่ยว ได้เงินไหลแล้ว ได้เงินไหลแล้วบ่ต้องเกี่ยวเลย
<laughs> เอา
เห็นอยู่เด้อ
คนทั้งบ้านบุงบกคุยกันพี่น้องเอา
นี่เขาเรียกบิดเลยแหละเนี่ย
<laughs>
บิดซึ่งหน้า
เอาเวลาครับ
ห้ามแล้วผมบอกว่าได้
มาเบิ่งจังหวะนี้ ต่อพี่น้องเอา มาว่าบึ้มบึ้มบ่พี่น้อง เอามา
จะพอดหน่อยๆนึง
โอ้ยหน่อยๆนึงว่าสั่นว่า โอ้ยเอาว่าละหน่อยๆ เก่าคือเก่านั่นละ ว้า โอ้ยหน่อยๆต้องเอาคือเก่าละครับหน่อยๆ เอา เบิ่งต่อครับเบิ่งต่อแต่ละจังหวะพี่น้อง เอา
ตะเป็ด
เออ <laughs> เออ
เจ๊แต๋ว ฮัลโหล
เอาพี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อกันมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้ อย่าลืมติดตามชมทางช่อง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหรือบอกกระทั่งแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานบ้านเฮาคือกันนั่นล่ะครับ คันมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนั่นล่ะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับผม แจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเอาไม่กันเบิ่งสนุกๆแบบนี้แหละครับเอ้า เบิ่งใจแต๋วยกอีกจักสองจังหวะครับ ว่าสิหมานบ่ว่าสั่นว่า รักษาหนารักษาหนวดให้แม่นะว่าสั่นเอ้าเข่าสะดุ้งให้แน่ว่าสั่น <laughs> พอกันในคลิปหน้านะพี่น้องเด้อขอบคุณครับที่ติดตามชมเอาถ่ายจักสองจังหวะกันครับเฮาค่อยหนีจากกันไป ไปเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้า
มันนี่จ้า
<laughs> เอาพี่น้องมา เบิ่งจังหวะนี้ครับผม
เฮ้ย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 ไปตะอายเถอะบัน
ว้ายเอาบ่เป็นหยังครับเอาขออีกจักจังหวะหนึงครับผม
โนเลยค่ะพ่อโนเลย
<laughs> เราบอกฝรั่งพี่น้อง <laughs> เอาอีกจักจังหวะครับผมแล้วเราก็สิจากลากันไปครับ เอา
เจ๊แต๋วเจ้ายกอีหลีเจ้ายกอีเหล่นแต่ว่า
<coughs> มันลงบ่สนิทบ่
ไม่จับเอาน้องนะ
เบิ่งกันเด้อบักลาเด็กน้อย อย่าไปใกล้น้ำเด้อเบิ่งกันเด้อ
จับน้อง
อย่าให้คาดสายตา
ไปหาน้องนิดาไป
น้ำมาแห้งน้ำมาแห้ง
หาน้องนิดา
อ่ะพี่น้องจังหวะนี้เป็นไง
ไป
โอ้ยกเล่นซื่อๆครับ
นิดาไปน้ำมัน
เอาพอกันในคลิปหน้านะพี่น้องเด้อขอบคุณครับที่ตามชม